คือสสส่วนใหญ่ของประชาธิปัตย์เนี่ย ล้วนร่ำรวยมาจากยาเสพติดทั้งนั้น นะฮะ เช่นนายอสิ เพชรบุรีก็มีนายอภิชาติสุภาแพ่งนายไตรรงค์สุวรรณสุรีสุเทพเทือกสุบรรณถาวรเสนเนียมชำนิศักดิ์เศรษฐ์ เทพไทยเสนพงศ์สุรเชษฐ์แวแซนิพนธ์บุญญามณี โดยสสพวกนี้เนี่ยมีกิจการค้าเป็นของ ที่เป็นของตัวเองในธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับ งั้นไอ้ที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจอื่นๆเนี่ยก็ล้วนได้เงินทุนมาจากการค้ายาเสพติดและของเถื่อนทั้งนั้น เช่นนายนิพนธ์บุญญามณีนะครับที่มีโรงแรมผลิต อา โอ ใหญ่โตมโหฬารที่สงขลาเนี่ยนะ แล้วก็เป็นเจ้าของทีมฟุตบอลสงขลาอยู่ในปัจจุบันเนี่ย กิจการของตัวเองพวกนี้และคนเหล่านี้ได้มาจาก และของเถื่อนทั้งสิ้น และยังมีที่ดินสวนปาล์มอีกหลายพันไร่นะครับที่เนินสี่เก้าหนึ่งในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ที่มีสุเทพเทือกสุบรรณสุรินทร์พิศสุวรรณและนายชำนิศักดิ์เศรษฐ์เป็นเจ้าของ ก็เป็นสวนปาล์มที่ได้ทุนมาจากเงินทุนมาจากการค้ายาเสพติดเช่นกัน โดยเฉพาะไอ้สุรินทร์พิศสุวรรณนี่แหละครับ นะฮะ ซึ่งพวกเราแหมภาพลักษณ์ดีคนที่ภาพลักษณ์ดีทั้งนั้นแหละครับพวกนี้ตัวแสบทั้งนั้น นะฮะ แล้วทีนี้มาถึงยาเสพติดในสายนี้กับ ตำรวจสายวังมั่ง ผลประโยชน์และยาเสพติดในเส้นทางนี้เนี่ยนอกจากตัวใหญ่ๆในตำรวจภูธรภาคห้าและตำรวจในขบวนการแล้วนะครับ สมัยก่อนละ สิริกิติ์เนี่ยยังได้แบ่งให้กับตำรวจของวังคนอื่นๆด้วยเช่นพัน พลตำรวจเอกสล่างบุญนาค แล้วก็อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าครับพลตำรวจเอกสุนทรซ้ายฝันครับ ไอ้เส้นทางสายนี้นะครับท่านทั้งหลายมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ทางตำรวจเนี่ยมันค้าขายยาเสพติดโจด่านช้าง ในการขนยาเสพติด แต่โจด่านช้างเนี่ยเกิดพลาดขึ้นมาถูกตำรวจอีกสายหนึ่งไล่ล่าตามจนได้จนเป็นข่าวเป็นดัง นะฮะ และโจด่านช้างเนี่ยก็หนีตำรวจไปติดอยู่ที่กระท่อมกลางน้ำในจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนั้นข่าวลงใหญ่โตมากครับ ตำรวจก็ล้อมโจด่านช้างไว้หมด ทำให้โจด่านช้างเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยตำรวจพวกเดียวกัน ค้ายาเสพติดมาด้วยกันมันก็เลยติดต่อขอมอบตัว นะฮะ เมื่อเป็นดังนั้นเนี่ย นะฮะตำรวจสายวังเห็นท่าไม่ดีครับ นะฮะ พลตำรวจเอกสล่างบุญนาคเนี่ยจึงนำทีมเข้าไปควบคุมตัว ทั้งที่โจด่านช้างติดต่อขอมอบตัวแล้วนะครับ สล่างก็เข้าไปควบคุมตัวแต่เมื่อถึงกระท่อมกลางน้ำตำรวจที่เข้าไปควบคุมตัวก็จับโจด่านช้างและพรรคพวกใส่กุญแจมือทุกคนและนอนคว่ำหน้า จากนั้นสล่างบุญนาคก็ออกคำสั่งให้ตำรวจยิงคนเหล่านั้นตายคาที่ทั้งหมด เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่โตในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับในขณะนั้นมาแล้ว และการฆ่าอย่างเลือดเย็นและเหี้ยมโหดในครั้งนั้นเนี่ยหลายคนก็รู้ว่าเป็นการฆ่าปิดปากครับ แต่ไม่มีใครกล้าพูดครับเพราะทุกคนรู้ดีตำรวจก็ไม่กล้าพูด เพราะทุกคนรู้ดีว่าสล่างบุญนาคเป็นคนสายวังครับ นะฮะ ต่อมาทีนี้มาถึงไอ้ตัวแสบครับโจรในเครื่องแบบเต็มๆนะฮะ ไอ้ตำรวจคนนี้เนี่ย ก็คือพลตำรวจโทสมพิษไอ้สมคิดบุญถนอม นะฮะ คนนี้เราก็รู้ดีอยู่พัวพันกับเรื่องปกป้องสิริกิติ์ ในเรื่องไอ้เพชรซาอุนะครับ คือมันเป็นคนอุ้มฆ่านายอลูวาลี่นักธุรกิจที่เป็นญาติกับกษัตริย์ซาอุที่เขามาตายแหละครับ นะ
นอกจากสมคิดบุญถนอมเนี่ยมันยังมีอิทธิพลในเรื่องค้ายาเสพติดและก็มือปืนรับจ้างในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือ ทั้งการรับจ้างฆ่าและการให้ความคุ้มครองแก่ขบวนการยาเสพติดตามชายแดน โดยเฉพาะที่อำเภอแม่สายและอำเภอเชียงแสนในจังหวัดเชียงราย ผลงานของมันในการค้ายาเสพติดของไอ้ตำรวจชั่วนี่นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สมคิดบุญถนอมเนี่ยมันได้ค้ายาเสพติดโดยร่วม อดีตสสเชียงรายแปดสมัยพรรคชาติไทยพรรคและพรรคชาติพัฒนา คือนายมงคลมงคลจงสุทธนามณี นะครับ และร่วมค้ายาเสพติดกับอดีตผู้ว่าจังหวัดเชียงรายครับนายสำเริงบุญโยปกรณ์ นะฮะ สมคิดบุญถนอมร่วมค้ายาเสพติดกับสองตัวแสบตัวใหญ่ รายนี้ของเชียงราย โดยสมคิดเนี่ยมันใช้ลูกน้องของมันไปคุม ดูแลยาเสพติดในจุดต่างๆเช่นไม่ให้พันตำรวจเอกทิวทวัฒน์นครศรี ยาเสพติดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงแสน แต่ที่อำเภอแม่สายนี่ครับมีเรื่องครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีผู้ใหญ่คนหนึ่งครับเขาไม่ยอมร่วมมือในการขนยาบ้าล็อตใหญ่เพราะตอนนั้นมันต้องการขนยาบ้าล็อตใหญ่ เพราะตอนนั้นเนี่ยเขาต้องการขนผ่านท่าน้ำทางการเกษตรของกำนันแดง หรือนายแสงสนิทชัยศรีซึ่งเป็นสามีเก่าของดาราตาย สายทานนิยมการพวกเราคงจำได้นะครับนี่แล้วผัวตายนิยมการนี่แหละ แต่กำนันแดงเป็นคนดีครับกำนันแดงมีลูกน้องคนหนึ่งที่ชื่อผู้ผู้ใหญ่แดงน้อย และกำนันแดงเนี่ยก็มีท่าน้ำทางการเกษตรอยู่ที่นั่นเขาไม่ยอมให้ตำรวจโจรพวกนี้เนี่ยขนยาเสพติด นะครับ ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ ไอ้สมคิดบุญถนอมมันจึงสั่งให้พันตำรวจเอกทิวทวัฒน์นครศรีและพันตำรวจโทเรวัตยืนธรรมได้ใช้ปืนติดกล้องลอบยิงกำนันแดงที่บริเวณโครงการขุดลอกหนองป่าไร่ท้ายหมู่บ้านตำบลปางห้าท้ายท้ายหมู่บ้านปางห้าตำบลเกาะช้างห่างจากชายแดนประมาณสองร้อยเมตร แล้วมันก็ทำคดีนี้เองครับ โดยยัดข้อหายาเสพติดให้กำนันแดงซะนี่ทั้งที่มันจะค้าเองนะครับ และในเดือนต่อมานะครับไอ้ตำรวจชุดเดิมนี้เนี่ยก็คือพันตำรวจเอกทิวทวัฒน์นครศรีและพันตำรวจโทเรวัตยืนธรรมเนี่ยมันก็ยังไปไล่ยิงผู้น้องผู้ใหญ่แดงน้อยซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของกำนันแดงตายในพื้นที่ ที่แม่กรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายแล้วก็เช่นเดิมครับยัดข้อหายาเสพติดให้ผู้ใหญ่แดงน้อยอีกเช่นเคย นี่ครับผลงานชั่วของ ตำรวจ นะฮะ กับไอ้สมคิดบุญถนอมนะครับตำรวจในพระบรมราชูปถัมภ์ และไอ้สมคิดบุญถนอมนี่แหละครับมันยังได้ร่วมมือกับไอ้สสแปดสมัยเนี่ยไอ้มงคลจงสุทธนามณีเนี่ยนะครับ อยู่เบื้องหลังการตายอย่างมีเงื่อนงำของนายสันติชัยวิรัตนะซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของฉายารัฐมนตรีถนนควายเดิน เพราะว่านายสันติเนี่ยไปแย่งประมูลการก่อสร้างโครงการมาบ่อบ่อบำบัดน้ำเสียในจังหวัดเชียงราย โดยมีนายสำเริงบุญโยปกรณ์ผู้ว่าการเชียง รู้เห็นเป็นใจในการสังหารนายสันติชัยวิรัตนะด้วย และมือปืนก็คือนายจำรัดท่าเจริญหรือมันเปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นสมพงษ์พันธ์นะครับ แต่คนพื้นที่เขาจะเรียกว่าลุงหนวด ซึ่งมันเป็นลูกน้องคนสนิทของนายมงคลมงคลจนสุทธนามณีนี่เอง นะฮะแล้วไอ้คดีที่มันฆ่าสันติชัยวิรัตนะเนี่ยเนื่องด้วยมันเป็นคนในพระบรมราชูปถัมภ์มันพ้นผิดนะครับ มันหลุดคดีนั้นนะฮะ และ นี้เนี่ยหรือนายจำรัดเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันนี่แหละครับ เป็นคนที่หน่อคำใช้ให้ไปวางแผนร่วมกับกองกำลังผาเมืองสังหารโหดพ่อค้าชาวจีนสิบสามศพ นะฮะที่ฆ่าเขาอะร่วมกับทหารไทยอะนะฮะ ไปทหารไทยเก้าคนนะฮะกองกำลังผาเมืองไปฆ่าพ่อค้าชาวจีนเนี่ย สิบสามคนที่บริเวณแม่น้ำโขง เชียงแสนเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่แหละครับไอ้ลุงหนวดครับ นะฮะ ร่วมมือกับ ไอ้สมคิดบุญถนอมนี่แหละ ร่วมมือกับกองกำลังผาเมืองอีกนี่แหละนะครับ เอาทีนี้มากลับมาพูดถึงไอ้สมคิดบุญถนอมอีก ความชั่วของมันเนี่ยยังยัดยาเสพติดเพื่อแย่งเมียเพื่อนอีกนะครับ คืออย่างนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะฮะที่เชียงแสนเนี่ยมีกำนันดังคนหนึ่งครับ ที่ชื่อว่านายณรงค์นายณรงค์นายฤทธิ์ณรงค์มานะมนตรีแต่ชาวบ้านเรียกว่ากำนันตีนะครับ กำนันดังคนนี้เนี่ยมีเมียสวยครับ เมียเป็นอดีตนางงามของเชียงรายชื่อว่านางมนนะฮะ แต่สมคิดไปเกิด ต้องตาติดใจกันเข้ากัน ไอ้สมคิดบุญถนอมมันจึงยัดข้อหา ตั้งข้อสงสัยว่ากำนันตีเนี่ยเป็นผู้ลักลอบค้ายาเสพติด พอมันยัดข้อหาเขาแล้วเนี่ยมันก็สั่งให้ตำรวจวิสามัญกำนันตีเพื่อที่จะแย่งเอาเมีย แต่ในครั้งนั้นเนี่ย กำนันตีไม่ตายครับกำนันตีสามารถหนีไปอยู่กับครูบาบุญชุ่มที่ฝั่งพม่า ก็ทำให้ไอ้สมคิดบุญถนอมเนี่ยมันก็เลยมันทำคดีไปแล้วนี่ครับมันเปิดคดีไปแล้วมันก็เลยวิสามัญ ฆาตกรรมลูกน้องของกำนันตีตายเพื่อปิดคดีครับที่ห้างบิ๊กซีเชียงรายบริเวณห้างบิ๊กซีเชียงราย และในที่สุด ไอ้เมียคนสวยนะฮะนางงาม เชียงรายเนี่ยของกำนันตีก็ถูกไอ้สมคิดบุญถนอมย่ำยีมาจนกระทั่งทุกวันนี้ครับ แล้วต่อมานะครับกำนันตีก็กลับไทยครับเรื่องนี้ใครรู้จักกำนันตีไปถามได้ครับ กำนันตีกลับไทยได้ แล้วก็ต่อมาได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเวียงเชียงแสนครับ แกเป็นกลับมาแล้วก็มาเป็นเทศบาลเวียงเวียงแสนเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ และตอนนี้เนี่ยนะฮะกำนันตีเปลี่ยนชื่อจริงเป็นนาย พลภพมานะมนตรีกุล นะครับไปถามไปถามดูได้ครับ ที่ ทุกวันนี้นะฮะก็เมียของแกโดนไอ้สมคิดนี่แหละแย่งไป แล้วจะฆ่าแกอีกนะครับ เอาละครับนั่นคือเรื่องราวของการค้ายาเสพติดใน สาม ตอนนี้มาถึงเส้นทางสุดท้ายคือเส้นทางที่สี่ คือเส้นทางมาลีวัวปาศพเปิงแม่แตงดอยปุย นะฮะ เส้นทางฝิ่นดิบและเฮโรอีนยาบ้าจากกลุ่มโกกั้งบางส่วนก็มาจากโครงการดอยอ่างขางและแม่สลองในเส้นทางนี้นะครับ ทางวังเปิดโอกาสให้เป็นผลประโยชน์เป็นผลประโยชน์แก่ ทหารสายราชสำนักเช่นบูรพาพยัคฆ์วงเทวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มจงรักภักดีสายราชนิกุลเนี่ยจะได้รับพระพระมหากรุณาธิคุณให้คุมควบคุมกองทัพภาคที่สาม รวมทั้งกองกำลังผาเมือง เพื่อการให้ผลประโยชน์ตอบแทนกองกำลังความมั่นคงแห่งระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ ด้วยการควบคุมภาคเหนือตอนบนที่มีผลประโยชน์และความจงรักภักดีเป็นเงื่อนไข และ การค้ายาในเส้นทางสายนี้นะครับการขนส่งก็จะใช้รถ จี เอ็ม ซี ครับ และเส้นทางการสายนี้เนี่ยการซื้อขายก็จะเป็นจ่ายเป็นทองแท่งนะครับ ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของทหารไทยมากนะฮะ ในเมื่อเส้นทางสายนี้ภูมิพลมันให้ผลประโยชน์ตกอยู่ ราชสำนักแล้วเนี่ยมันมีสามความสัมพันธ์มาแต่เก่าก่อนครับคือกองพลเก้าสิบสามนั่นเอง นะฮะ ทหารเหล่านี้เนี่ยมีความร่วมมือกับกองพลเก้าสิบสาม นะฮะ ที่เข้ามากองทหารจีนคณะชาติพลัดถิ่นที่ในอดีตที่ดอยแม่สลองนี่แหละครับโดย ผู้นำกองพลเก้าสิบสามในขณะนั้นเนี่ยก็มีนายพลหลุยอีเทียนนายพลเลาลีนายพลต้วนซีเหวิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยมีความสนิทสนมกับนายพลต้วนซีเหวิน ที่มีชื่อว่าไทย อำลือนั้นเป็นกรณีพิเศษครับ นะฮะ ในส่วนของทหารไทยก็มีความสัมพันธ์กับทหารกองพลเก้าสิบสามมาตั้งแต่อดีต โดยร่วมค้าฝิ่นมาตั้งแต่นู่นเนี่ยยุคจอมพลผินชุนวันพลเอกเผ่าศรียานนท์ ต่อมาก็ยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ โดยเฉพาะพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์นี่เป็นเพื่อนซี้กับจางซีฟูหรือขุนสานะครับ มีบ้านอยู่บนนู้นด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อมานี่นะครับเจ้ายอดศึกซึ่งเป็นหลานแท้ๆของของขุนสาก็รับช่วงต่อในการค้ายาเสพติด นะครับ ไอ้พื้นที่การปลูกฝิ่นของประเทศไทยเนี่ย ที่มีดอยปุยดอยอินทนนท์ดอยอ่างขางดอยแม่สลองดอยตุงดอยกิ่วฝิ่นดอยแม่ตะมานดอยในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยดอยที่สันป่าเกี๊ยะอำเภอเชียงดาวเชียงใหม่และการปลูกฝิ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะปลูกโดยชาวเขาเผ่ามงนะครับ คือมีคน พวกเราลองเข้าไปถามดูก็ได้เมื่อมีคนเข้าไปถามชาวเขาเหล่านี้นะครับว่าฝิ่นบนดอยที่ผมอ้างมาเมื่อกี้เนี่ย ทั้งดอยนู่นดอยดอยนี้เนี่ยนะครับว่าฝิ่นบนดอยนี้เป็นของใคร นะฮะ ลองไปถามดูเลยครับ ไอ้ชาวเขาเหล่านี้จะตอบเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเป็นของพ่อหลวงแม่หลวงครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าฝิ่นทุกต้นบนดอยของประเทศไทยเนี่ยถูกปลูกโดยโครงการหลวงตามที่วังใช้มติของคณะรัฐมนตรียึดมายึดภูดอยมาทั้งสิ้น นะครับ แล้วเขาก็สามารถทำให้ยาเสพติดถูกต้องได้ถ้าอยู่ในโครงการหลวงครับ คืออย่างนี้วังเนี่ยมันแผนมันเยอะครับ วางแผนอย่างแยบยล คือเพื่อเป็นการตบตาคนไทยและคนทั้งโลกเนี่ยทางวังเนี่ยมันต้องการให้คนไทยมีความรู้สึกว่าการปลูกฝิ่นเป็นเรื่องธรรมดาที่มีอยู่ในโครงการหลวง เพราะฉะนั้นทางสำนักพระราชวังเนี่ยมันจึงตั้งหอฝิ่นขึ้นมาที่สามเหลี่ยมทองคำครับมันใช้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์บ้านฝิ่น ที่นี่มีโครงการวิจัยในผลงานอะไรต่างๆโดยมันใช้ข้ออ้างว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนไทยและนักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้และว่าดูว่าฝิ่นเป็นอย่างไรนะครับ แต่แหล่งข้อมูลเนี่ยเขาระบุว่าภายในบริเวณหอฝิ่นแห่งนี้เนี่ยมีสถานที่ลับสำหรับการเก็บรักษาฝิ่น มีการเจาะภูเขาเป็นอุโมงค์และห้องใต้ดินทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกในการเก็บรักษาและลำเลียงฝิ่นที่มาจากพวกโกกั้งทางฝั่งพม่ารวมทั้งฝิ่นที่มันปลูกขึ้นเอง โดยวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของวังเนี่ยนะครับ <coughs> ที่ดำเนินการโดยโครงการหลวงเนี่ยไอ้ศูนย์สงเคราะห์ชาวเขาเนี่ยและการก่อสร้างหอฝิ่นขึ้นมานี้เนี่ย ก็เพื่อต้องการครอบครองฝิ่น และยังสามารถครอบครองเอ่อยังสามารถครอบคลุมไปถึงยาเสพติดอื่นได้อย่างถูกกฎหมายอีกด้วย สรุปว่าประเทศไทยเนี่ย มีแต่โครงการหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเท่านั้นที่สามารถ